สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา เรามาจับปลากระดี่ลงน้ำ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแห้ง อยู่ไม่ถึงหน้าแล้งนะ ต้องย้ายไปลงข้างในนู้น ข้างในนา
เปียกไหมนี่พ่อ เออ เป็นรักคุณเรือ ปลากระดีตัวนี้
อะไรตัวเดียวเองเหรอ
มีปูเยอะมากเลย อะไรฮะ โอ้เปียกแน่เลย
แสงสวยมากเลย คือแสงแดดพระอาทิตย์ยามห้าโมงเย็น สวยสวย
ล้างมือแล้ว
เนี่ยแต่ว่าตอนที่นุชมา เอ้ย มีหอยขมด้วยนะ หอยขม
ใช่มีหอยขมด้วยเอาไปปล่อยนะ
หอยขมใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
ใช่ใช่
นี่คือหอยขม เยอะอยู่
มีกุ้งมีกุ้งเธอต้องกุ้งไปปล่อย
เอา เอาหอยขม สงสัยต้องเอาไปทางสวิงเลยมั้งนี่
นี่ปลาเต็มเลย
ปลาน้อยใช่ไหม
น้ำมันไม่ค่อยมีน้ำอะนะ
ปลาแม่
มันเป็นปลาตัวเล็ก
ใช่ มันเป็นปลาซิว
เหมือนเป็นลูกปลาหมัดอะ
มันเป็นพวกปลาซิวปลาอะไรปลาน้อย
ไม่มีตัวเล็กมีกุ้ง
อืม
แต่กุ้งเยอะนะ
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นฟองฟองผุดมันคืออะไร
ปลา ปลาซิว ปลาน้อยอะ ซุมปลาน้อย ไม่รู้ลูกปลาอะไร
มีกุ้ง
กูไปปล่อย
กุ้งตัวเล็กๆไม่ใช่
นี่ไงหัวปลา
โอ้ โหปลาตัวเล็กมาก
หัวมันเต็มเลย
ดู ดูไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็นหรอก
ซูมเข้าไปใช่ไหม
ไม่มีปลาขี้เดิด มีแต่ อุ้ย มีกุ้ง
มีกุ้งมีปลาซิว มีปูนาตัวเล็กๆเยอะ โอ้ยปลาไหว
นั่นไง ปลาหมัด บ้านเราเรียกปลาหมัด
ปลากระดี มีขี้แมงวันอยู่ตรงกลางตัว
อืม มันจะมีปลากระดี่ ตักมันไปลงในคลอง เอ๊ะปลากระดี ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ลูกปลากระดี ได้กี่ตัว นี่ไง
เยอะอยู่นะ
ปลากระดีดองแดงดองแดง
ห้าหกตัว นี่
แล้วก็จะมีกุ้งเนาะ กุ้งเยอะอยู่นะ กุ้งอ่ะ เนี่ยดูสิ
ปลาน้อย
ดูสิ กุ้งอ่ะ กับกับปลาน้อยนี่คือปลาซิวใช่ไหม อืม
ไหนนี่กุ้งนี่ เอามันมาแพร่พันธุ์อย่างนี้
ตัก ตักไปลงไว้ในนา จะได้รอดตายจากนก
ลงยัง
ปฏิบัติการจับปลากระดี่ลงคลอง
เต็มเลย เต็มเลยปกติ
ใช่มันเยอะ เยอะไหม ปลากระดี จับไปลงคลอง
หางหรือเปล่าไม่ปลาซิว
ใช่ใช่
ได้อยู่ยาย
มันห่างมันห่าง
ได้อยู่นะ หาว่าไปนี่ไงกุ้ง ปลาซิวตัวน้อยๆมันก็เข้า เอ้า
พี่ไปสลัดใส่นะ
อันนี้คือปลาหมัดนะนี่ ฮะ ป้าจะเจ็บเท้าไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปสลัดเอาปูไหม
นั่นไงปูจูประโยชน์ใส่น้านั่นแหละ
ผู้กำกับ <laughs> กำกับโดยป้าแต๋ว
น่าจะได้แค่นั้นแหละ